สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมา update patch ใหม่แล้วก็กิจกรรมแรกของเกม ROO กันนั่นเองนะครับผมว่าในวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับมีอะไรเข้ามาให้เราทำบ้างนะครับผมแล้วก็มีอะไรให้เราแบบว่ามาอุดหนุนบ้างนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับกิจกรรมที่เข้ามาในวันที่ 11 เมษายนนะครับจะมีการแจกของฉลองสงกรานต์นะฮะ เป็น Special Check-in Gift Box นะครับ แจกตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนตี 5นะครับ ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนตี 4:59 นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะแจกของนะครับ เป็นเวลา 7 วันฟรีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนในเซิร์ฟเลยนะครับ วันแรกนะครับ แจกเป็นตัวอัปเกรดนะครับ 10 กล่องนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาเป็นตัวอาวุธหรือว่าตัวเครื่องป้องกันนะครับ วันที่2เนี่ยก็จะแจกเป็นใบสัตว์ทองนะครับผมเปิดได้นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นใบเปิดสัตว์แดงนะครับผมวันที่3เนาะแล้ววันที่4จะเป็น Purple Star Coin นะครับวันที่5เนี่ยจะเป็นกาชา ticket เอาไว้เปิดแฟชั่นได้นะครับและวันที่6เนี่ย จะได้เป็นกรอบรูปนะครับ Coconut Portrait นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นธีมสงกรานต์นั่นแหละนะฮะแล้วก็วันที่7นะครับผมก็จะเป็น Ultra Rare Card คูปองนะแจก2ใบเลยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยราคามูลค่าอยู่ที่400แมวเลยนะครับ2ใบนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมและถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันจะมีเจ้าตัวช้างตัวนี้นะฮะนี่จะเป็นสัตว์ขี่นะครับที่กำลังจะเข้ามาแล้วต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบตัวที่ limited มากๆนะเพราะว่ามันจะเข้ามาแค่แบบเซิร์ฟเวอร์ global เท่านั้นนะฮะเซิร์ฟพวกไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีมาก่อนนะเดี๋ยวจะมีเข้ามาในวันถัดๆไปนะครับนี่คือกิจกรรมแรกนะครับที่มีเข้ามาในวันที่ 11 นั่นเองนะครับผมดูตรงนี้เนาะประมาณนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เข้ามานะครับจะอยู่ในส่วนของ Carnival นั่นเองนะฮะใน Carnival นะครับถ้าเพื่อนๆเปิดดูหน้านี้ครับจะเห็นว่ามีคำว่า Special Offer อยู่นะครับเมื่อเพื่อนๆกดเข้ามาปั๊บนี่จะมีแพ็คนะฮะจะมีแพ็ค Starter อยู่นะครับ A B C D นะครับผมซึ่งแพ็ค Starter นี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันว่าคุ้มไหมนะครับอันนี้อันแรกก่อนเลย 0.99 ซื้อได้ 3 ครั้งนะฮะอันนี้ก็ตกประมาณ 30 บาท 35 บาทนะครับก็คือได้อย่างละใบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Super Pet คูปองนะครับผม แล้วก็ได้ Ultra Rare Card คูปองนะอันนี้แค่อันนี้ผมว่าก็คุ้มแล้วเพราะว่าอันเนี้ยมันตีไปเนี่ยมูลค่าก็คือ200 แมวแล้วนะครับอันนี้อีก100 แมวนะครับแล้วก็มีกาชา ticket อีกตัวนี้ก็ตีไป120 แมวแล้วนะครับผมรวมกันเป็นประมาณ420 แมวแล้วแล้วได้ลูกอมอันนี้อีกได้ยศอันนี้อีกก็เป็นของแถมนะครับซื้อได้3ครั้งนะฮะอันนี้แนะนำซื้อได้นะครับคุ้มนะฮะ Starter Pack B นะครับอันนี้ก็จะเป็น 7.99 นั่นเองนะครับผมสำหรับ 7.99 เหรียญเนี่ยก็จะได้เหรียญเปิดสัตว์นะฮะเอ้ยไม่ใช่เหรียญพูดผิดเป็นใบเปิดสัตว์เนี่ย5ใบนะครับผมแล้วก็ตัว gacha ticket 5 ใบนะครับลูกอมที่เอาไว้ฟาร์มเลเวลนะครับอีก 5 เม็ดนะครับแล้วก็ได้กล่อง Eden Coin นะครับอีก 20 กล่อง แล้วก็ได้เจ้าตัว Spirit Dew เอาไปรี status สัตว์เลี้ยงเนี่ยอีก 10 ชิ้น และอันนี้ซื้อได้ 2 ครั้งด้วยนั่นเองนะครับผม ก็รวมทั้งหมดนะครับก็จะได้อย่างละ10 ใบเนาะก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้อยู่นะครับผมนะก็มูลค่านี่ก็ 500-600 รวมกันเป็นพันพันแมวเลยนะครับต่อไปนะครับ 25.99 นะครับผม 25.99 ก็ประมาณ 700 กว่าบาทนะครับผม750 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง Starter Pack C ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นทั่วที่ตีบวกนะครับ15 ถุงนั่นเองนะครับ15 ถุงก็จะไปเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาโอลิใหญ่โอลิเล็กหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการแตกนะครับอาวุธกับเครื่องป้องกันนะครับสามารถเลือกได้อีก 6 ชิ้น แล้วก็จะมีกล่องเซนีอีก 35 กล่องนะครับรวมถึง guild token นะครับอีก 500 ชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็น Starter Pack D นะครับตัวนี้ก็ 49.99 เนี่ยก็คืออยู่ที่ราคาประมาณ 1,500 เนาะ1,500 1,600 อะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็นสัตว์ขี่นะครับผม เป็นสัตว์ขี่ลูกบอลนะฮะถ้าเกิดใครเคยเล่นตอน CBT เนี่ยก็จะเห็นนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะหรือว่าอาจจะเคยซื้อมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวลองไปดูความสามารถกันนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวยศนะครับรถสีม่วงเนี่ย1อันนะครับแล้วก็ตัวที่สุ่มเฟืองนะครับซึ่งอันนี้มีโอกาสได้เฟืองทองด้วยนะแล้วก็จะได้ diamond 300 นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จริงๆก็แอบแพงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครที่สะสมของ limited เนี่ยยังไงก็ต้องซื้อนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับมาดูนิดนึงนะครับสัตว์ขี่เนาะมันเข้ามาหรือยังเอ่ยนะครับตัวบอลตัวนี้นะครับผมจะมีเรื่องของ Max HP Max HP เพิ่ม 1% แล้วก็ Attack Speed ด้วยเพิ่ม 1% แล้วก็ลด skill cooldown ด้วยนะฮะลบ 1% ด้วยตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับตรงนี้สำหรับพวก wizard อะไรเงี้ยก็จะใช้กันเยอะนะครับหรือใครที่ยังขาดพวก Attack Speed นะครับก็จะได้ใช้กันแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ 2 ที่เข้ามาในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามานะครับนั่นก็คือเรื่องของกาชาการ์ดนะครับพอดีว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เลเวลโลกเนี่ยอัพเป็นเลเวล50 พอดีนะครับจึงมีกาชาการ์ดตรงนี้เข้ามานะครับซึ่งกาชาการ์ดตรงนี้เนี่ยก็เป็นระบบพื้นฐานของเกมนะครับที่จะอยู่กับเราไปยาวๆนั่นเองนะครับก็เสริมให้นิดนึงแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเคยมาเล่นเนาะกาชาการ์ดเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับแบบแรกคือแบบ normal นะครับ normal เนี่ยก็จะปั่นได้ 20 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับซึ่งจะใช้เป็น diamond ในการสุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นตั๋วแบบตั๋ว normal นะครับใช้ diamond ซื้อได้เนาะมันจะมีแบบพวกใช้ diamond ซื้อเนี่ยครับ 150 เหรียญนะครับผมแล้วก็มันจะมีแบบเซลล์ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองหาดูแต่อันนี้มีแบบเซลล์ด้วยนะฮะ Ultra Rare นะครับก็จะใช้ 150 diamond นะครับในการเปิด ตรงนี้สายฟรีจะสามารถเปิดได้นะครับสัปดาห์ละ 20 ครั้งถ้า diamond เหลือๆก็แนะนำให้มาเปิดนะครับเพราะว่ามันก็จะมีโอกาสได้การ์ดที่ดีด้วยนะครับอย่างเช่นการ์ดกอบบินการ์ด Scorpion อะไรเงี้ยก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างแพงอยู่นะครับแล้วก็ต่อให้ได้การ์ดไม่ดีมาคุณก็จะหาเซนีจากช่องทางนี้ได้นะครับอีกอันนึงคือ premium card นะครับที่นี่คือแหล่งหาเงินเซนีของสายเติมเงินเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะสามารถปั่นการ์ดได้นะครับถึง 500 ครั้งนะครับผมต่อสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็ ปั่นครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้ 200 แมวนะครับแต่ผมแนะนำนะครับว่าให้มาซื้อตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะลดราคาอยู่นะครับเห็นไหมฮะ160 แมวถ้าซื้อหมดเนี่ยก็ 3,200 แมวเองนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกแพ็กเกจต่างๆที่เมื่อกี้ผมบอกไปใน Carnival เนี่ยก็มีขายเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมจะมีพวกใบนี่ครับนี่ Ultra Rare Card คูปองนะครับอันนี้ก็ซื้อได้3ใบใช่ไหมแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีแจกในอีเวนต์ใหม่ด้วยครับตรงนี้เห็นไหม นี่ฮะเราก็สามารถที่จะมาเปิดหาการ์ดดีๆกันได้นะครับในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะฮะนี่มีพวกการ์ดนี่ด้วยนะมีพวกการ์ดแบบการ์ดสีม่วงด้วยนะครับรวมถึงการ์ดที่หลายๆคนหมายปองนะครับอย่างเช่นพวกการ์ดเหมืองนะครับผมแล้วก็พวกการ์ด Hydra อย่างเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ยพวกการ์ดที่หลายๆคนหมายปองเนี่ย rate ดีด้วยนะ 0.13 เนี่ยดีกว่าการ์ดม่วงทั่วไปด้วยซ้ำนะครับผมก็ลองมาเปิดดูนะครับแน่นอนว่าหลังจากที่ตู้การ์ดมาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีคนขิงแน่นอนครับว่าเอ้ยผมเปิดทีเดียวได้ Skeleworker เลยผมเปิดทีเดียวได้ Hydra เลยเปิดทีเดียวได้วัวเลยต้องมีแน่ๆนะฮะอันนี้ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับรวมถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาเหรียญเขียวเนี่ยมาแลกการ์ดได้นะครับเหรียญเขียวเนี่ยก็จะได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ เรามาเปิดตู้การ์ดเนาะเปิด1ครั้งเนี่ยก็จะได้ประมาณ20เหรียญนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะถ้าเปิดแบบ 2,000 เนี่ยก็จะได้200เหรียญนะครับผมก็ลองคำนวณดูนะครับว่าเพื่อนๆจะแลกอะไรเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะใช้ค่าใช้จ่ายในการแลกที่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็สำหรับกิจกรรมแล้วก็แพ็กเกจขายของในวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนเนี่ยก็จะมี update กิจกรรมที่มีให้เล่นเกี่ยวกับสงกรานต์ด้วยนะครับแล้วก็มีแบบพวกแพ็กเกจใหม่ๆแล้วก็ของแจกใหม่ๆแล้วก็พวกลอตเตอรี่ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันเดี๋ยวผมจะมา update ให้สำหรับวันที่ 11 เมษายนนะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นข่าวสารที่มีประโยชน์นะครับหรือว่าเป็นข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ